กำลังเรียนรู้และซนเลยนะคะสำหรับลูกน้องก้าวค่ะ ลูกชายคนเดียวของกิกดนัยที่เดือนธันวาคมนี้จะอายุครบสองขวบแล้วนะคะ แต่คุณพ่อกิกบอกว่าแหมการดูแลลูกในช่วงโควิด มองอีกมุมหนึ่งถือเป็นความโชคดีค่ะ เพราะว่าได้ทุ่มเทเวลาอยู่กับลูกอย่างเต็มที่ได้เห็นพัฒนาการลูกตั้งแต่วันแรกนะคะ การเลี้ยงลูกในสถานการณ์โควิดระบาดไม่ยากแต่ต้องระวังมากๆค่ะ หากมีความจำเป็นต้องออกจากบ้านเรื่องการทำความสะอาดร่างกายนี่สำคัญเลยนะคะ ก็กลัวเชื้อโรคจะมาติดลูกค่ะ ส่วนกิจกรรมที่คุณพ่อชื่นชอบก็คือการเดินทางนะคะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเลยค่ะ ทุกครั้งที่พาลูกไปด้วยวิธีสำคัญนะคะ ก็คือการป้องกัน และความยากคือทำยังไงให้ลูกชายใส่แมสให้ชินค่ะ เพราะน้องก้าวตอนนี้เองอายุยังน้อยนะคะ ก็ยังฉีดวัคซีนไม่ได้ค่ะ
เด็กยุคนี้เกิดมาต้องมีการปรับตัวอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนหรืออะไรพวกนี้พอผมมีลูกเนี่ย เด็กยุคนี้คือต้องใส่แมสพอเขาเริ่มรู้เรื่อง เวลาที่ออกไปไหนมาไหนเนี่ย ขวบกว่าๆผมต้องฝึกเขาใส่แมสแล้ว ตอนแรกเขาก็ไม่เขาก็งงว่ามีอะไรมาใส่หน้าเขาเขาก็ดึงออกดึงออก แต่เราก็ค่อนข้างที่จะแบบว่า พยายามให้เขาเข้าใจ พยายามใส่ไว้ปลอดภัยเราใส่ให้เขาดู แล้วก็ คล้องจมูกเขาเวลาไปไหนมาไหนจนตอนหลังเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันเป็นพัฒนาการอย่างหนึ่งที่ เวลาแมสเขาตกเนี่ย เด็กสองเอ่อยังไม่สองขวบเลยเขาดึงขึ้นปิดเอง
ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทและต้องมีสติด้วย อันนี้ดาราหนุ่มฝากมานะคะ เพราะว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ยังน่าห่วง ถ้ายืดยาวออกไปคุณพ่อกิจเขาบอกเตรียมเลยค่ะ เป็นครูให้ลูกแน่นอนจะสอนเองแบบโฮมสคูล แต่ก็ไม่ได้กังวลจนเกินไปนะคะ ก็มองถ้าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ลูกออกไปเรียนรู้ข้างนอกด้วยตัวเองค่ะ